สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้ค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ค่ะ วันนี้เก่งจะพานะคะมาพบกับ Ford Ranger ค่ะ รุ่น XL พันนะคะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาจะจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 752,000 บาทค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้า 160 แรงม้าแรงบิด 385 นิวตันเมตรนะคะ ก่อนจะพาไปชมชุดแต่งรอบคันสำหรับคันนี้นะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่ช่อง Channel YouTube Ford BY เก่งกี้หรือ Ford by เก่งกี้นั่นเองค่ะ โอเค ถ้าเกิดพี่ๆนะคะ ได้กดไลค์กดแชร์แล้ว มาเลยเก่งพามาชมค่ะว่าวันนี้นะคะ สุดหล่อคันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ สกูปนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกสกูปแบบนี้เลย เป็นสกูปทรงฟิตนะคะ บึกบึนแบบนี้เลยนะคะ ให้สีสกูปเป็นสี two-tone นั่นเอง สีดำเงาเหมือนกับตัวรถแล้วตัดด้วยสีดำด้าน ในส่วนของตัวสัญลักษณ์ตัวนี้วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นม้านั่นเองเนาะให้สีม้านะคะ เป็นดำเงาเหมือนกับตัวรถค่ะ สัญลักษณ์ตัวนี้เก่งมีให้เลือกด้วยกันนะคะ 3 แบบนั่นเอง เป็นม้านะคะ แล้วก็มีวัวกระทิงรวมถึงรูปแรดด้วยนะคะ สามารถเลือกสีได้ด้วยค่ะ แล้วก็อะคริลิกนะคะคำว่า Ranger ตรงนี้เนาะวันนี้ให้สีในส่วนของอะคริลิกค่ะ เป็นสีโครเมียมนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะกัดตัดกับสีรถที่เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็นี่เลยพิเศษมากๆเลยสำหรับคันนี้ค่ะ ทำการ wide body นะคะ F150 นั่นเอง ประกอบไปด้วยด้านหน้าก็จะมีตัวกระจังหน้าเนาะ กระจังหน้าวันนี้ก็คือเป็นสีดำด้านค่ะ อักษรก็เป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ วันนี้ก็ให้แนวนะคะ บึกบึนนะคะ ดูเท่มากๆเลย พร้อมไฟ LED 3 จุดตรงนี้ด้วย วันนี้ให้แสงสีส้มนั่นเองค่ะ สามารถเลือกสีได้นะคะ แล้วก็ไฟตัวสีแสงสีขาวด้านหน้าเนาะ กันชนหน้าแบบนี้เลยค่ะ รวมถึงไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ตัวนี้ทำการเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้ดีมากยิ่งขึ้นเผื่อฝนตกนะคะ หรือหมอกลงจัด สามารถเปิดไฟตัดหมอกเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ มาที่ไฟกันบ้าง ไฟตัวนี้ค่ะเดิมๆสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ไฟของเขาจะเป็น multi reflector นะคะทำการเปลี่ยนค่ะเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมกับวงแหวนทรงกลมด้วย แล้วก็ลูกแก้วค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกสีลูกแก้วค่ะ เป็นสีแดงนั่นเอง Red Devil Eye สามารถเลือกสีลูกแก้วได้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบสีฟ้าก็แจ้งได้เลย แล้วก็ทำการอัปเกรดค่ะในส่วนของตัวทำไฟครีบ Mustang 3 ครีบด้วย ไฟ daytime ตัวนี้ค่ะ ต่อสเต็ปไฟเลี้ยวด้วยนะคะ บอกเลยว่าสวยและลงตัวมากๆเลย แล้วคันนี้ค่ะอย่างที่บอกเลยให้ดูนะคะ ในส่วนของมิติตัวรถนั่นเองค่ะ คันนี้ค่ะแปลงโฉมนะคะทำการ wide body ขยายตัวถังรถนั่นเอง ให้รถนะคะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เทียบกับรุ่น Raptor เลย สวยงามมากๆ มาที่ล้อกันบ้าง ล้อวันนี้ค่ะลูกค้าเลือกนะคะแม็กนะคะลายมาเวลนะคะหน้าดำคลิปสีเงินแบบนี้เลย แล้วก็จับคู่กับยางฮันคุกนั่นเองค่ะ ตัวนี้ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 65 R18 นะคะ แล้วเห็นไหมเอ่ย ในส่วนของคันนี้ค่ะทำการยกหน้าด้วยนะคะ 1 นิ้วด้วยการรองก้อนที่หัวโช้คนั่นเองค่ะ มาที่ด้านข้างรถบ้างค่ะ ในส่วนของแก้มนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ และที่เพิ่มเติมอีก1ชิ้นค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบกระจกมองข้างนั่นเองกำลังฮิตมากๆเลยสำหรับครอบกระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟ LED แบบนี้ด้วยค่ะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย ถัดมาด้านบนบ้างค่ะ ราวหลังคาค่ะ สีดำด้านตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ แต่ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ ติดอย่างแน่นหนาไม่ต้องกลัวหลุดนะคะ แล้วก็กันสาดเข้ารูปตรงรุ่น 4 ชิ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ เผื่อพี่ๆไปจอดรถกลางแดดสามารถลดกระจกลงได้นะคะ เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเอง ความเข้มของฟิล์มคันนี้ลูกค้าติดเป็นบานหน้า 60 รอบคัน 80% ค่ะ ความเข้มสามารถแจ้งเก่งได้เช่นกันนะคะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ ให้สีดำด้านเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเองค่ะ บันไดเหล็กค่ะ รับน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ดูทำให้รถนะคะเท่มากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของด้านท้ายกระบะกันบ้างค่ะ ตัวนี้วันนี้ลูกค้าเลือกเป็น roll bar เหล็กนะคะของ Hamer นั่นเองค่ะ สวยงามแบบนี้เลยพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนด้วยนะคะ มิติของท้ายกระบะบ้างค่ะ พี่ๆจะเห็นเลยเนาะอย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าตัวรถขยายออกมานะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนไฟท้ายด้วยค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกไฟท้าย เป็นไฟท้ายตัว 4 นะคะ จับคู่มากับโคมสี smoke นั่นเองค่ะ อันนี้ถึงแม้โคมของเขาเป็นสี smoke แต่พี่ๆสังเกตนะคะ ว่าแสงของเขาไม่ได้ drop ลงเลยนะคะ ก็สามารถแจ้งเก่งได้ว่าต้องการเป็นโคมสี smoke นะคะ หรือต้องการเป็นโคมสีใสก็แจ้งได้ แล้วก็ครอบฝาท้ายกระบะค่ะ วันนี้ลูกค้าก็ให้ความดุดันนะคะ ด้วยการเลือกครอบกระบะนะคะ เป็นสีดำแล้วตัวอักษร FORD ก็เลือกเป็นสีดำเช่นกันค่ะ มาที่กันชนท้ายเหล็กบ้างค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าแบบนี้สีแดงนะคะ ลงตัวมากๆเลยคันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆค่ะเดี๋ยวพามาดูภายในนะคะว่าภายในนะคะได้เปลี่ยนอะไรไปบ้างค่ะ สติกเกอร์ด้วยเหมือนเปี๊ยบ <laughs> เลือกได้นะคะว่าต้องการแบบไหนเนาะ เคมาเลยภายในค่ะ เดิมๆแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะปกติแล้วเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้าเนอะทำการเปลี่ยนเบาะหนังก็ตั้งแต่แผงประตูข้างแบบนี้เลยค่ะ ภายในเบาะนี่แบบนี้เลยวันนี้ลูกค้าเลือกนะคะเดินด้ายสีแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็พิเศษคือนี่เลยสาย entertain นะคะทำการเปลี่ยนหน้าจอเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วด้วยค่ะเมนูภาษาไทยนะคะเป็นระบบสัมผัสหน้าจออย่างง่ายดายเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ Entertainment นะคะครบ YouTube สามารถดูได้นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้ Entertain ได้อย่างเต็มครบจบที่นี่เลยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจค่ะแต่ง Ford Ranger และ Ford Everest สามารถทักทายสอบถามเก่งได้นะคะช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ให้แล้วด้านล่างเนาะเบอร์โทรหรือ ID Line นั่นเองค่ะสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนค่ะปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะสามารถทักทายเข้ามาได้เลยแล้วก็สามารถเข้าไปรับชมนะคะรูปแบบการตกแต่งของแต่ละรุ่นได้ทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest ค่ะใน playlist นะคะที่ช่อง Ford BY เก่งกี้หรือ Ford by เก่งกี้นั่นเองค่ะทุกรูปแบบการตกแต่งสามารถ mix และ match ได้กับทุกรุ่นเลยนะคะง่ายๆเพียงแค่ โทรมาหาก็ได้นะคะหรือจะ add ID Line ก็ได้ค่ะโอเควันนี้เก่งขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย